เคล็ดลับของมิน้นเนี่นะคะทำยังไงหุ่นดีขึ้นได้ยอย่างรวดเร็วแท้ทานไลท์1เม็ดก่อนอาหารมื้อเช้าเท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะมิ้นภูสานิสากรพัทราพีชินะคะปัจจุบันนะคะมิน้นก็ทำงานเป็น Marketing Manager อยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะเรา work from home แล้วเราก็ทํางานเป็นมาร์เก็ตติ้งแล้วในส่วนของมาร์เก็ตติ้งออนไลน์เนี่ยเราแทบจะทางานตลอด24ชั่วโมงเลยในการมอนิเตอร์ให้กับบริษัทนะคะทําให้เนี่ยรูปร่างเราพังมากๆเลยค่ะแบบมีในส่วนของตัวที่มีส่วนเกินเยอะขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหรือว่าช่วงหน้าท้องเนี่ยจะเห็นได้ชัดในช่วงของต้นขาเลยค่ะที่มันจะมีในส่วนของเซลลูไลท์เพิ่มขึ้นมาเพราะเรา,าสั่งอาหารเซเว่นนะคะมาส่งตลอดเลยค่ะเป็นอาหารเวฟอาหารแช่แข็งว่าเวลา ในการที่เป็นมาร์เก็ตติ้งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปออกกําลังกายค่ะคไม่อยู่คอนโดเนี่ยฟิตเนสก็ปิดค่ะเพราะว่าโควิดนะคะเขาไม่ให้ไปใช้แล้วมินก็ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะชื่อว่าไลท์นะคะตัวนวัตรกรรมเทคโนโลยีของตัวไลท์เนี่ยเขาสามารถไปทําให้ไขมันที่มันแข็งตัว สะสมในร่างกายเราเนี่ยผสมแตกตัวผสมกับน้ําได้ค่ะแล้วทําให้มันสามารถเบินออกมาในช่องทางธรรมชาติที่ร่างกายเรามันสามารถขับไขมันเหล่านี้ออกมาได้ค่ะทําให้รูปร่างเราอะค่ะลดลงไลเนี่ยค่ะมีข้อดีอันนึงน,นะคะคือสามารถที่จะเพิ่มการดูดซึมในส่วนของโปรตีนเข้าไปได้ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งสําคัญที่เราทําให้เราเพิ่มกล้ามเนื้อทําให้เราแข็งแรงขึ้นแล้วมินไม่ได้ไปกังวลเกี่ยวกับน้ําหนักเลยนะคะเพราะว่าถ้าสัดส่วนเราดีอะค่ะมันทําให้สุขภาพเราดีขึ้นเอง ันทําให้หุ่นเราดีขึ้นเองเราก็สามารถมาใส่เสื้อผ้าที่ไซส์เล็กลงได้แล้วพอมินทานไหลไปเรื่อยๆอะค่ะมันทําให้ทุกคนอะคะ่ะทักมินเองว่าเฮ้ยมินผอมลงนะไปทําอะไรมา ออกกาลังกายหรือเปล่าเออไปออกที่ไหนหรืออะไรยังไงแบบไหนหรือกินอะไรตัวไหนช่วยค่ะค่ะเราก็ทานวันละ1เม็ดเนีย่ยง่ายมากเลยแล้วผลิตภัณฑ์ไลท์นะคะไม่ใช่ตัวยาลดน้าหนักเหมือนยานลดน้ําหนักทั่วๆไปที่มีขายตามท้องตลาดนะคะแต่ไลท์นะคะคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะที่จะมาช่วยดูแลหุน่นแล้วก็รูปร่างจากภายในนะคะโดยที่ตัวไลท์เนี่ยตั้งแต่แคปซูลเขาเลยนะคะก็คือผลิตจากพืชธรรมชาติสามารถย่อยสลายได้ไม่มี ต่อร่างกายใดๆคุณสามารถที่จะรับประทานได้ในทุกๆวันและออกฤทธิ์นะคะยาวนานสูงถึง36ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะถ้าใครอยากดูแลรูปร่างอย่างถูกวิธีเพื่อสุขภาพของตัวเองมินอยากให้ไลท์นะคะเป็นหนึ่งในตัวเลือกควบคู่ไปกับการออกกําลังกายนะคะแล้วก็ดื่มน้ําให้มากๆนะคะตัวนี้จะทําให้ไลท์เนี่ยนะคะส่งผลมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ